สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์วันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกสี่ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์ พนเศรษฐพงศ์ครับ ประเทศต่างๆนั้นนะมักจะมีคำสำคัญที่อยู่ในมโนสำนึกของคนในประเทศใช่ไหมครับ คำสำคัญเหล่านี้จะชี้นำทั้งการใช้ชีวิตส่วนตัวของผู้คนทั้งทิศทางของสังคม หรือแม้กระทั่งระบบระเบียบของประเทศนะ ตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับ ก็คือสิทธิส่วนบุคคลสามอย่างที่ไม่มีใครพรากไปได้นะครับ ตามแนวคิดของสหรัฐอเมริกา หรือที่เรียกว่า unalienable rights นะครับ ซึ่งก็คือ life หรือสิทธิในการมีชีวิต liberty หรือเสรีภาพส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ the pursuit of happiness นะครับ ก็คือสิทธิในการเสาะแสวงหาความสุขให้ตนเอง สามสิ่งนี้ถูกเขียนเอาไว้ในประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วมันก็นำพาให้สหรัฐเนี่ยกลายมาเป็นประเทศสหรัฐอย่างในทุกวันนี้นะ ที่สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ยได้รับความเคารพในระดับที่มากกว่าประเทศไหนๆในโลกนะ จนบางครั้งหลายคนจะรู้สึกว่ามากเกินไปด้วยซ้ำประชาชนเนี่ยไม่ค่อยสนใจที่จะช่วยเหลือกันมากนักนะ แล้วก็ประเทศก็ถูกขับดันด้วยระบบทุนนิยมเสรีแบบเสรีสุดๆนะจนแทบไร้การควบคุม เพราะสังคมสหรัฐเนี่ยเชื่อว่าตลาดเสรีเนี่ยที่มีการควบคุมน้อยที่สุดเนี่ยคือช่องทางสำคัญในการที่บุคคลจะแสวงหาความสุขให้ตนเอง คำสำคัญในลักษณะนี้ไม่ได้มีแค่ที่สหรัฐนะครับ อย่างฝรั่งเศสเองก็มีคำขวัญประจำชาติก็คือ uh, Liberté Égalité แล้วก็ Fraternité นะครับ แปลเป็นไทยได้ว่าเสรีภาพ ความเท่าเทียมและภราดรภาพ ด้วยคำขวัญประจำชาติแบบนี้ฝรั่งเศสจึงกลายเป็นประเทศที่ให้ประชาชนมีเสรีภาพนะ แต่ในขณะเดียวกันก็มีสวัสดิการและกระบวนการจากทางรัฐ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีระดับสภาพความเป็นอยู่ที่ใกล้เคียงกัน ตลาดทุนก็จะไม่ได้เสรีเท่ากับในสหรัฐนะ แล้วก็ประชาชนเนี่ยก็จะสนใจที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันมากหน่อย ตัวอย่างอื่นที่ผมหามานะครับ ก็อย่างเช่นของ เยอรมนีก็คือเป็น Einigkeit und Recht und Freiheit นะครับ ซึ่งแปลว่า ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความเป็นธรรมและอิสรภาพนะ สังคมเยอรมนีก็จะมีจุดเด่นนะครับ ที่เน้นความเป็นธรรมมาก ตรงไปตรงมานะครับ จะ พยายามไม่คดโกงหรือเอาเปรียบใครนะ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะชวนคิดในวันนี้ก็คือว่าแล้วประเทศไทยล่ะ มีคำขวัญประจำชาติแบบนี้หรือไม่นะ ถ้าพูดถึงสามคำที่เราได้ยินบ่อยนะครับ ก็อาจจะเป็นชาติศาสตร์กษัตริย์นะฮะ แต่ผมไม่คิดว่าสามคำนี้จะมีความสำคัญในแง่การเป็นค่านิยมที่ขับดันทิศทางและคนหมู่มากในสังคมหรอกครับ ส่วนใหญ่มักจะใช้เพื่อผลักดันว่าสามอย่างนี้เป็นสถาบันสำคัญสำคัญในสังคมมากกว่า แต่ว่าคำสำคัญที่ผลักดันสังคมสำหรับประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่าเป็นลาภยศสรรเสริญมากกว่าครับ ถ้าเราพูดถึงคนไทยโดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าสามคำนี้สะท้อนสิ่งที่คนไทยเสาะแสวงหามากที่สุดแล้วนะ ก็คือทรัพย์สิน ตำแหน่งสถานะทางสังคมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือคำชื่นชมจากผู้อื่น หรือใครจะมองว่าเป็นคำป้อยอก็อาจจะพอได้นะ ถ้าเราลองมองไปรอบๆนะครับ ผมคิดว่าก็เถียงยากนะ เพราะว่าเราก็มักเห็นได้ว่าคนไทยอยากรวยนะ คนไทยอยากมีสถานะเหนือคนอื่นนะครับ แล้วก็อยากให้คนอื่นมาบอกว่าตัวเองดีอย่างนั้นดีอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ก็ตามนะ คนไทยเล่นหวยก็เพราะอยากรวย ขอพรก็มักจะขอพรให้รวยนะครับ แถมยังเจ้ายศเจ้าตำแหน่งนะฮะ และชอบคำเยือนยอพร้อมเกลียดความเห็นต่างอย่างกับอะไรนะ ผมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกครับ คนไทยที่ให้ความสำคัญกับสิทธิเสรีภาพหรือความเป็นธรรมในสังคมก่อนที่จะให้ความสำคัญกับลาภยศสรรเสริญ จริงอยู่ที่ในกลุ่มคนรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมีค่านิยมที่ต่างออกไปนะครับ แล้วก็สักวันหนึ่งชุดความเชื่อและค่านิยมของกลุ่มคนรุ่นใหม่นั้นก็อาจจะกลายมาเป็นคำสำคัญที่นำทิศทางของสังคมไทย แต่วันนี้ผมคิดว่าต้องยอมรับจริงๆว่าลาภยศสรรเสริญนั่นคือสามคำที่ผลักดันทิศทางของสังคมไทย ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับ ลาภยศสรรเสริญเนี่ยออกจะได้ อยากได้แบบตรงข้ามด้วยซ้ำนะ คือเงินก็ให้มีพอใช้ไม่ลำบากครับ ตำแหน่งถ้าจะได้มาก็คือไม่ได้เอาไว้เพื่ออวดคนอื่นนะแต่เพื่อให้เราทำงานแบบที่เราอยากจะทำได้นะครับ แล้วก็คำเยินยอนี่ผมไม่อยากได้เลย โดยเฉพาะยิ่งคำเยินยอที่ฟังดูก็รู้ว่าเกินจริงฮะ เรียกได้ว่าเกลียดเลยแหละ ผมเคยเจอคนหนึ่งนะครับ ซึ่งมีสถานะพอจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชานะ ซึ่งคนนี้พยายามป้อยอผมอยู่ตลอดเวลา ผมนี่เดินหนีไม่คุยด้วยเลยนะครับ เอาจริงๆผมก็หวังนะครับว่าค่านิยมนำทางในสังคมไทยจะเปลี่ยนไปเป็นสิ่งอื่นนะฮะ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าเลือกได้สามอย่าง ผมก็อยากจะเลือกความเท่าเทียม ความเป็นธรรม แล้วก็เสรีภาพนะครับ ผมเชื่อว่าสังคมที่ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ต่างกันเกินไปนั้นก็เป็นปัญหา ความอยุติธรรมใดๆก็เป็นปัญหาของสังคมเช่นกันนะ และสุดท้ายผมเชื่อว่าบุคคลต้องมีเสรีภาพส่วนบุคคลนะ ถึงแม้จะไม่ได้เสรีสุดๆในระดับเดียวกันกับสหรัฐอเมริกาก็ตามนะ ขอบคุณที่ติดตามฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ